สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูหมกปลาเนื้ออ่อนนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีปลาเนื้ออ่อนนะคะ เอาขี้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาก็จะเป็นใบกะเพรานะคะ ใบมะขามอ่อน เกลือ ผงปรุงรส เครื่องที่เราจะใช้หมกวันนี้นะคะ ก็มีพริกแห้งนะคะ มีตะไคร้หอมกระเทียมนะคะ จากนั้นก็ตำรวมกันนะคะ ถัดมาก็จะเป็นพริกลูกโดดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันก่อนนะคะ อันดับแรกก็เอาปลาเนื้ออ่อนนะคะ ใส่ลงในชามนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยผงนัวสักหน่อยนะคะ ต่อไปก็ใส่เครื่องที่ตำไว้ลงไปค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นวดเครื่องที่ตำไว้กับปลาให้เข้ากันนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ยอดมะขามอ่อนลงไปนะคะ ตามด้วยใบกะเพราค่ะ จากนั้นนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ พอเครื่องเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่พริกลูกโดดลงไปนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เตรียมใบตองสำหรับหมกนะคะ ก่อนที่จะนำใบตองมาห่อนะคะ เราต้องเอาใบตองไปลนไฟก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ใบตองแตกนะคะ จากนั้นก็ใส่ปลาที่เราหมักเครื่องไว้ลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ห่อใบตองเตรียมย่างเลยค่ะ ต่อไปเราก็เตรียมเตาไฟสำหรับย่างนะคะ ชอบแห้งมากแห้งน้อยก็ตามชอบเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้หมกปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะคะ โอ้หอมหอม
หอมเครื่อง
นี่นะคะ หมกปลาเนื้ออ่อนของเรานะคะ ถ้าใครชอบแห้งกว่านี้นะคะ ก็เอาไว้นานหน่อยนะคะ อันนี้เราก็ชอบกินประมาณนี้นะคะ ก็จะเอาแค่นี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ